สดชื่นอีกแล้วนะครับสำหรับผลงานค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเป็นทางด้านไบเออร์เลเวอร์เซนครับรวมถึงด้านแนวทางในชมรมอีกด้วยครับเขียวทั้งชมรมครับไม่ว่าจะเป็นด้านตัว วี พี อย่างอัลเมเรียครับรวมถึงด้านตัวเน้นอย่างเบรนท์ฟอร์ดและก็นอตติงแฮมฟอเรสต์ด้วยนะครับสามวันติดแล้วที่ชมรมเราสดชื่นกันแบบนี้ครับเพื่อนๆไหนครับอยากเข้ามารับแนวทางตัวมั่นใจแบบนี้ครับแถมมีประกันภัยให้อีกด้วยนะครับไปที่ใต้รูปโปรไฟล์ครับหรือว่าทางเข้าตามนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับหนึ่งคู่สวยๆครับนำมาฝากเพื่อนๆครับในช่องทางเป้านิ่งฟุตบอลครับคู่นี้นะครับเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านเอเวอร์ตันนั่นเองครับจะลงสนามในเวลาสองทุ่มครึ่งของบ้านเรานะครับคู่นี้นะครับผลงานของด้านเจ้าบ้านก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับห้าเกมหลังสุดพวกเขายังไม่แพ้ใครนะครับแต่ภาพรวมตั้งแต่อโมริมนะครับเข้ามาทำทีมนะสองเกมหลังสุดนะก็เสมอกันอิปสวิชหนึ่งประตูหนึ่งครับล่าสุดเพิ่งพลิกชนะท่านโบรูกิมครับสามประตูสองครับนี่คือสัญญาณนะครับที่ดีสำหรับการเปลี่ยนแปลงของด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับตั้งแต่ได้โมริมเข้ามาทำทีมครับความพร้อมในการจัดทัพลงครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็จะเป็นผู้เล่นแกนหลักเป็นด้านบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับการาโชครับรวมถึงด้านแมคคานแรดฟอร์ดครับแล้วก็อามัดเดียโลครับแดนกลางจะใช้เป็นด้านคอปปี้ไมนูครับจับคู่ของด้านเจ้าหนู มานูเอล อูกาเต้ครับสำหรับวันนี้นะน่าจะเป็นชุดนี้แน่นอนนะสำหรับทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันครับภาพรวมนะครับของพวกเขาห้าเกมหลังสุดครับยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับค่อนข้างที่สวนทางด้านเจ้าบ้านอยู่ประมาณหนึ่งนะครับอยู่อันดับที่สิบห้าของตารางนะครับจากการลงแข่งทั้งหมดสิบสามเกมนะครับมีอยู่สิบเอ็ดแต้มนะครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยโอ้โห เกมละแต้มนะครับเพราะนั้นครับคู่นี้ครับมุมมองต่างประเทศนะครับยกให้ด้านเจ้าบ้านครับอย่างปีศาจแดงครับบังคับชนะหนึ่งลูกขึ้นไปครับถึงจะยกนะสองลูกเฮเต็มนะเพราะนั้นครับวันนี้นะครับในบ้านด้วยโมริมน่าจะสร้างความเปลี่ยนแปลงหรือว่าโชว์ศักยภาพได้แล้วนะครับสำหรับนัดนี้นะครับสองประตูผมมองว่าไม่น่าจะยากสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสำหรับวันนี้ครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ